อ้าว ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
ทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
ยิ้มไปยิ้มด้วยสิลูกไปกับบุรินทร์บุรินเดินแล้วบุรินเดินแล้วพี่หน้า ไปเร็ว
วิน่าไปกับบุ๊กลินเร็ว
เออ
ไปข้างหลังก่อน อันนี้มึงยังไม่ จัดคิวพอดี
จับมือกันแล้วจับมือกันเอาไปเร็ว
บอกยังไม่ยังไม่บอกเลยว่า Bena จะเดินตรงไหนใช่
เย้ ไปนู่นเลยค่ะ ไปนู่นเลยค่ะเดินไปนู่นเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เออ มัวแต่มองคน
จะตกเวทีแล้วค่ะ
ไม่ผ้านี้มันยังสนิท
บ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เต้จังเลย เดี๋ยวคอยดูนะเดินอีกไม่กลับ ดูแมวตารู้เลยไอ้ยยยย